สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome เป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ในการพัฒนารถบ้าน ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบฉบับ Hummer เข้ากับเทคโนโลยีการขับเคลื่อนไฟฟ้าล้ำสมัยและพื้นที่อยู่อาศัยสุดหรู รถบ้านรุ่นนี้นิยามใหม่ขององค์การผจญภัยแบบ off-grid ให้สมรรถนะที่ไม่เหมือนใครภายในล้ำยุคและราคาที่สะท้อนความพรีเมียมภายนอก สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome ยังคงความโดดเด่นและทรงพลังแบบ Hummer ที่แฟนๆชื่นชอบดีไซน์แรงบันดาลใจจากทหารถูกปรับปรุงให้ลู่ลมทันสมัย เพิ่มความทนทานและประสิทธิภาพสูงสุด ความสูงของตัวรถและฐานล้อกว้างช่วยให้มีระยะใต้ท้องรถที่สูง ทำให้สามารถลุยทุกสภาพพื้นได้อย่างง่ายดาย ระบบไฟเลดขั้นสูงไม่เพียงแต่เพิ่มทัศนวิสัย แต่ยังเสริมความหรูหราให้กับตัวรถขุมพลังของ สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome เป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนให้สมรรถนะที่น่าทึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงหลายตัวช่วยให้เร่งความเร็วได้รวดเร็ว และสามารถลากจูงได้อย่างมหัศจรรย์ โดยไม่ปล่อยมลพิษการเบรกแบบเก็บพลังงาน Regenerative Braking ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานขยายระยะทางและลดการสึกหรอของเบรก ระบบกันสะเทือนขั้นสูงสามารถปรับตัวตามสภาพถนนต่างๆ ให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงภายใน สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome ให้ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย พื้นที่ภายในผสมผสานความสะดวกสบายและนวัตกรรมอย่างลงตัว วัสดุคุณภาพสูงและสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยถูกจัดวางอย่างครบครัน มีครัวพร้อมอุปกรณ์ครบชุดห้องนอนสุดหรูและพื้นที่อเนกประสงค์ที่ตอบสนองทั้งการพักผ่อนและการทำงาน เทคโนโลยีสมาร์ทโฮมถูกติดตั้งอย่างเรียบง่าย ช่วยควบคุมแสงสว่างอุณหภูมิและระบบความบันเทิงได้อย่างสะดวก หน้าต่างพาโนรามาให้วิวสวยงามเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งและใกล้ชิดกับธรรมชาติรอบตัว สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome ยังมีฟีเจอร์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่ยั่งยืน แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาช่วยเสริมพลังงานของรถ ระบบจัดการแบตเตอรี่ขั้นสูงช่วยให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและขยายระยะการใช้งาน วัสดุที่ใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและรีไซเคิลได้ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมราคาของ สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome สะท้อนถึงสถานะรถหรูไฟฟ้าแม้ว่าตัวเลขแน่นอนอาจแตกต่างตามตัวเลือกปรับแต่งและภูมิภาค แต่ผู้สนใจต้องเตรียมลงทุนในระดับพรีเมียม ราคานี้ครอบคลุมเทคโนโลยีล้ำสมัย สิ่งอำนวยความสะดวกสุดหรูและสมรรถนะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hummer สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome กำหนดมาตรฐานใหม่ในโลกของรถบ้านไฟฟ้า ผสมผสานความทนทานแบบรุ่นก่อนกับดีไซน์ล้ำยุคและเทคโนโลยียั่งยืน มอบประสบการณ์off-grid ที่ไม่มีใครเทียบ สำหรับผู้ที่แสวงหาการผจญภัยโดยไม่ละทิ้งความหรูหราและสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Hummer Motorhome เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแท้จริง